เอากราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้ก็พบพ้อกับลุงโบคือเก่านั่นล่ะครับมื้อนี้ลุงโบจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการลงจับปลาอีกมื้อนึงล่ะครับ อยู่ไสแล้วว่าซั่น อยู่บ้านท่าเสียวว่าซั่น ตำบลท่าเสียวอำเภอสร้างค้อมจังหวัดอุดรธานีพี่น้อง เอามื้อนี้บาทละ300 บาท ถือว่าบ่แพงพี่น้องเอาเบิ่งบรรยากาศในหนองสักก่อนพี่น้องเป็นจังไดว่าซั่น เอาก็ถือว่าคึกคักกันครับ เอาหัวแรกจังหวะแรกพี่น้องอีกบ่โดนเขาก็จะเบิ่งการลงจับปลาครับ ตอนนี้ก็ กำลังเตรียมการกันอยู่ครับผมตอนนี้ก็เริ่มหางแหกันแล้ว คนมือนี้เต็มหนองครับผมหนองอยู่ประมาณ2 ถึง 3 ไร่พี่น้อง น้ำลึกประมาณ2 เมตรครับผม เอาอยู่นี่มีทั้งเสี้ยนแห มีทั้งเสี้ยนสะดุ้งพี่น้อง เอาเดี๋ยวเบิ่งว่าผู้ใดสิหมานจังหวะแรก เสี้ยนแหเสี้ยนสะดุ้งเฮา ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมกันแล้วลาว่าสั้น เอา มื้อนี้กาสาค่อนข้างจะลำบากในการห้าวแหจักหน่อยพี่น้องเด้อ เนื่องจากว่า
บ้าน2 บาทจะได้เขาฟังหมดแล้วเนี่ยบ่ได้นอน
หนองกา เป็นหินพี่น้อง เป็นหินแล้วกาปลากา ว่ามีหลายป่าอยู่ว่าสั่นละพี่น้องเขาก็ทำมาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิมีป่าอย่างแน่ในหนองนี่พี่น้อง ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเขาก็พร้อมแล้วละว่าสั่นว่าเอา เสียนแหเฮา ตอนนี้ก็ทิมทุนแล้วพี่น้องเอา หมดละครับเอาทั้งพุ่นเป็นยังไงว่าสั่นว่า ทั้งทีมงานอส เอา เสียไล่หมดละพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลัง มัดสายสะไดแหอยู่ครับเอา ทั้งพุ่นก็พร้อมแล้วครับ เอาสะดุ้งเขาเป็นจังใดแล้วว่าสั่นสะดุ้งจังซี่ละพี่น้อง อยู่ในท่าเตรียมพร้อมว่าสั่น พี่น้องแหขึ้นศอกครับพี่น้องแหขึ้นศอก
ผู้ใดบ่มีบัตรจะให้ผมเห็นนะครับเด้อผมสิย่างรออยู่
เอา บ่มีบัตรบ่ได้ครับผม
อ้าว 3
สิมีค่าปรับกันครับเอา3
2
2
1
เฮ้ลงแล้วพี่น้องเอาสวยๆพี่น้อง จังหวัดแรกแขกมัน
บอกแล้วมันค่าจอมของเจ้า
โอ้ยเนาะ จังใดสิวานป่าใหญ่มาโซ่กล้องจังใดวานแหคือบ่แตกบาดเนี่ย เอาพี่น้องเบิ่งกันครับผมไม่ยังนอบัดนี้นอ เอาโอ้ยเอาพี่น้องจังหวัดแรกจังหวัดแรก มาแล้วครับผม เอาจังหวัดแรกครับจังหวัดแรก เอา ทั้งพี่เป็นยังไงจังหวัดแรกพี่น้องเอา ทั้งพี่ก็ได้ครับ เอาทั้งพุ่นเป็นไงทั้งพุ่นเอาทั้งพุ่นก็ได้พี่น้องจังหวัดแรก เป็นจังใดครับเป็นจังใดครับเอา หมดแล้วครับยำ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 เลยพี่น้อง เอา ยกแรกกาปลาหน่อยมาก่อนพี่น้องยกแรกครับ เอา ยกแรกยกแรก เอามาแล้วครับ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 เอา เบิ้งสะดุ้งนี่พี่น้องเป็นยังไงครับสะดุ้งตาฟังพี่น้องเอาเบิ้งกันครับผม เอาสิเป็นปลาแนวใดพี่น้องสะดุ้งติ่งขิ้งแข้งครับ เอาเบิ้งกันครับผมเอาคือช่วงเงียบๆแต่นอกบานนี่ เอามันปลาแนวใดครับผมเอามันคือเขาสะดุ้งง่ายแต่ บ่ดิ่นบ่ดันพี่น้อง โอ้ยเนาะ ปลาบ่มีแห้ง เอามีมาบ่ว่าสั่นว่าเอายกเบิ้งว่าสั่นเอาหนึ่งตัว เอา นั่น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 เอาพี่น้องเอาเบิ้งกันพี่น้องมันป่าแนวไหนเอาดึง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  ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นมันไตมันสิไตออกแล้วน่ะ
ดึงข่าวขึ้นดึงข่าวขึ้น
ดึงข่าวขึ้นดึงข่าวขึ้น
ดึงข่าวขึ้น
โอ้ เอายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่พี่น้องยังอยู่
ดึงข่าวขึ้นก่อน
เอายังอยู่ครับยังอยู่ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเอาเหนียวไว้เหนียวไว้เหนียวไว้เอา โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอามันป่าแนวไหนมาลุ้นกันครับผม นึกว่ามิตรป่านิดหน่อยบ่แมนครับ <laughs> เอายังอยู่ครับยังอยู่ครับใจเย็นๆพี่น้อง ยังอยู่ยังอยู่อย่าว่าไปตอนสะดุ้งเจ้าสิรู้ <laughs> คันสะดุ้งรู้เสียจังไดโอ้ยพี่น้องเอามันป่าแนวไหนวะท่าน เอาพี่น้องมา เอาใจเย็นๆใจเย็นๆกำลังตักอยู่พี่น้อง เอา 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 ได้แล้วครับได้แล้วครับเอามา เอาพี่น้องมา เอาก็โหว่าสั้นมาพี่น้องเอาเบิ่งกันครับผม เอาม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 าเบิ่งกันพี่น้อง เอามาแล้วครับตัวใหญ่ดีพี่น้องปลาครับเอาเบิ่งกันครับผม ใส่ใส่ เอาเบิ่งกันครับ เอาปลาน้อยปลาน้อย ใส่ เอาอยากบังจังน้อยแล้วพี่น้องเด้อมุมนี้ครับผม เอาได้บ่ว่าสั้นว่า สะดุ้งกะห้างห้างพี่น้อง เอา เอา กระโหครับพี่น้องกระโหครับได้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอาสุดยอด โอ้แน่นอนดีกระโหตัวใหญ่ดีครับ เอาพี่น้องข้างบนได้นะครับ เอา เอาไม่ยังละไม่ยังละไม่ยังละพี่น้องไม่ยังละเอา โอ้ยเนาะจังว่าจังได เอาพี่น้อง ได้บ่ได้บ่ กำลังดึงพี่น้องกำลังดึงครับ
บอกถ้าแม่ดึงขาถ้าลูกก็ดึงนะแม่
เอาดึงแล้วครับดึงแล้วครับห้องแล้วพี่น้อง
โอ้จิบจุ๊บจิบจุ๊บ
ได้แมนบ่เนาะ
ม่อนซาบาทม่อน
คือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เอาไม่ยังล่ะบัดนี้
ตองไปตอง
เห็นตัวไปเห็นตัวไป
เอามาไปมาไปมาไปเลยนี่ ได้ไปได้ไป เอาเบิ่งกันครับ
ได้แล้วบ่ลูกได้แล้วบ่ เฮ็ดเล่นอยู่หั่นล่ะ
โอ้ยเจ้าว่าห้องอีหยังโอ้ยปากกะหัวพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอด เอาส่วนใหญ่กับปลาตัวใหญ่ก็เป็นกระโหพี่น้อง เอาตัวใหญ่ดีอยู่พี่น้อง เอาสรุปฟังคุณเป็นยังได้กันบ่ว่าซั่นเอาพอได้อยู่ครับเอาพอได้เก็บพี่น้อง เอาพอได้เก็บอยู่ครับ
จกบ่ถึงกระเพิง
เอาเลยนะครับ
ได้ บวกแล้วมึงยังกินเหล้าไร
เออ
ขึ้นมาแล้ว พุ่งตีนนี่ไว้ตอนนี้หน่อยหลายโอ้
เว้ย
นี่พุ่งตีนไว้
ปลาข้อน้อยพี่น้องปลาข้อน้อย
ออก ใส่คึก
ผู้ใดแหละเป็นผัวมาเคลียร์เด้อ
ยังนอกพี่น้องได้หลากแล้ว เอา
โอ้ยเนี่ยปุ่นเหี้ยว่ะก็มี
นี่นะครับ โอ้ได้หลายป่าพี่น้องเอา สุดยอดครับ ไม่ยังล่ะ ป่าติดสะดุ้งแล้วพี่น้อง ปลาน้อยครับปลาน้อยครับเมื่อกี้ข้านขั้วว่าปลาน้อย
แล้วป่าใหญ่มันสิมาอยู่หนากว้างละบัดมันมีคนวานดุนเลย
เออเอาแม่เอาแม่ เมื่อกี้ข้านขั้วว่าสนอกปลาน้อย
โอ้ย
หาพอได้กินไหมครับ เอาว่าปุ่นเป็นไหนครับกำลังหาวอยู่ครับเอากำลังหาวแหอยู่พี่น้องเอา
นี่แหละดีป่ะ
ไม่ยังล่ะ
ไม่ยังเจ๊
อ้าวมาแล้วครับ
ปากกาโฮเจ๊คอย
เอาพี่น้องมาแล้วครับทั้งบุญมาแล้วครับ เอา
คอยเจ๊
กระโหพี่น้องกระโหครับกระโหครับ
มันตายข้างฟังกูนะแท้ที่สิลงมาเอาป่าซอยเมียดิ มันเมื่อยแล้วล่ะ
อ้าวกระโหตัวงามอยู่พี่น้อง
หากว่าเปลี่ยนอ่ะ15ลงไปเป็นทั้งนั้นเนาะ
อ้าวตัวงามอยู่ครับกระโหครับเอา
เอา
ไปล่ะไปสูบยาเฉย
เอาที่ก็ได้แล้วพี่น้องเอา
รถอีก3 ชั่วโมง
เดี๋ยวปลาสวายครับ
เรียนไม่สนุกมาเรียนหลอด
มันต่ำขาสะดุด
ปลาในพี่น้องปลาในครับ
เมื่อเราไปที่
ไปใช้ละบ้านไปใช้
สบายเลยในสะดุ้งอะไร
เอามาแล้วพี่น้องกระโหครับเอามา โอ้มาแล้วครับ
เฝ้าฮื้อแม่เฝ้าแม่
ใจเย็นใจ เย็นเย็น
ไปแล้วมีจัดแล้ว
เอา ลอดตาสะดุ้งบ่ ลอดตาสะดุ้งแล้ว โอ้ย
ตาแล้ว
เอาแม่เอาแม่แม่ตั้งหัวนั่นน่ะ
ใส่นี่บ่
นั่นนั่นนั่นเอาแม่เอาแม่เอาแม่
ปลาเพี้ย
ปลาเพี้ยปลาเพี้ยเอาแม่เอาแม่เอาแม่ มาแล้วครับพี่น้องปลาเพี้ยครับ
เอาปลาสัวกว้างด้วย
เอาพี่น้องมา มันอยู่ในนั่นแหละครับ
อยู่ในแหอยู่ในแห
พี่น้อง
ว่ามันสิได้ว่านเอากว้างมาได้ว่านได้อยู่ป่าซั่น
ได้ปลาอยู่ครับ
ได้ปลาอยู่เกือบได้ว่านเกือบว่านได้กล้อง
โอ้ย มาเด้อกวนกู้พี่น้อง เอา ปลาเพี้ยครับ เอา สุดยอดเอา โอเคครับเอาปลาเพี้ยครับ ปลายังล่ะ
ไปจังหวัดเราเห็นคือมัน แต่ว่าเมียนอยู่แล้ว
ปลายีสกพี่น้องเอา ลูกปลา
ลงมือใดบ่นี่
เอาลูกปลาลูกปลาพี่น้อง